ครับยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์นะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับ ซึ่งในบทก่อนหน้าเราพูดถึงเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์กับสัตว์ไปนะครับ ซึ่งนักเรียนทราบอยู่แล้วว่าปัจจัยที่สำคัญมีอยู่สามอย่างนะครับ ก็จะมี อาหารน้ำอากาศนะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์กับสัตว์นะครับ ในบทนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับว่าสัตว์แต่ละชนิดมีวัฏจักรชีวิตเป็นอย่างไรมีกี่ระยะบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็จะเป็นแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับแบบฝึกหัดก่อนเรียนให้นักเรียน นำคำที่อยู่ในกรอบสีเขียวนะครับที่กำหนดให้นะครับไปเติมใน วัฏจักรชีวิตของสัตว์ทั้งหมดสี่ชนิดนะครับในภาพภาพ มีในภาพหน้าที่ยี่สิบแปดนะครับให้นักเรียน ทดสอบก่อนนะครับเพื่อที่จะทบทวนความรู้ก่อนเรียนนะครับ จากนั้นนะครับเรามาทำกันเลยนะครับ วัฏจักรชีวิตแรกนะครับเป็นวัฏจักรชีวิตของ ไก่นะครับไก่ก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมดสามระยะนะครับซึ่งระยะที่หนึ่งก็จะไก่ ก็คือไข่นะครับระยะที่สองก็จะเป็นตัวอ่อนหรือเราเรียกว่าเป็นลูกเจี๊ยบนะครับแล้วก็ วัฏระยะที่สามนะครับก็จะเป็นตัวเต็มวัยนะครับวัฏจักรชีวิตของไก่ก็จะประกอบไปด้วย สามระยะนะครับก็จะมีไข่ตัวอ่อนแล้วก็ตัวเต็มวัยครับ ต่อมาครับวัฏจักรชีวิตของสุนัขนะครับก็จะประกอบไปด้วยสองระยะนะครับระยะที่หนึ่งก็จะเป็นตัวอ่อนครับระยะที่สองก็จะเป็น ตัวเต็มวัยนะครับถ้าสัตว์ที่ ออกลูกเป็นตัวนะครับหลักๆเลยก็จะประกอบไปด้วย สองระยะนะครับก็จะมีตัวอ่อนกับตัวเต็มวัยนะครับ ต่อมาครับ สัตว์ชนิดที่สามนะครับก็จะเป็นแมลงเต่าทองนะครับก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด สี่ระยะนะครับในวัฏจักรนี้ระยะแรกก็จะเริ่มที่ไข่นะครับระยะที่สองก็จะเป็นตัวอ่อนครับ ระยะที่สามก็จะเป็นดักแด้และระยะที่สี่ก็จะกลายเป็นตัวเต็มวัยนะครับ ต่อมาครับสัตว์ชนิดสุดท้ายนะครับที่เป็นแบบทดสอบของเราในวันนี้ก็จะเป็น โลมานะครับซึ่งโลมาออกลูกเป็นตัวนะครับแน่นอนก็ต้องประกอบไปด้วย สองระยะนะครับก็คือระยะแรกก็จะเป็นตัวอ่อนและระยะที่สองก็จะเป็น ตัวเต็มวัยนั่นเองนะครับ ต่อมาครับกิจกรรมที่ให้นักเรียนฝึกทำนะครับเป็นกิจกรรมที่สองนะครับเป็นการสำรวจวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับซึ่งสัตว์ ตัวอย่างที่เราได้นำมาให้นักเรียนสำรวจวันนี้ก็คือเป็น ปลาหางนกยูงนะครับก่อนที่เราจะเริ่มสำรวจกิจกรรมการเลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับคุณครูมี ภาพก่อนเรียนมาให้นักเรียนดูทั้งหมดหกภาพนะครับซึ่งมีวัฏจักรชีวิตของยุงของกบผีเสื้อแล้วก็มีมนุษย์ แล้วก็มีไก่แล้วก็มีช้างครับให้นักเรียน ตอบนะครับว่าแต่ละชนิดมีกี่ระยะนะครับ เรามาดูพร้อมกันเลย วัฏจักรชีวิตของยุงนะครับ จะประกอบไปด้วย สี่ ระยะครับ วัฏจักรชีวิตของกบ สาม ระยะ วัฏจักรชีวิตของผีเสื้อ สี่ ระยะ วัฏจักรชีวิตของมนุษย์ สอง ระยะ วัฏจักรชีวิตของไก่ครับ สาม ระยะ และสุดท้ายวัฏจักรชีวิตของช้างนะครับ ก็จะมี สอง ระยะนั่นเอง จะเห็นได้ว่าทั้ง หก ชนิดนี้เป็นยังไงครับ มีวัฏจักรชีวิตที่เหมือนกันแล้วก็แตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับวัฏจักรชีวิตของสัตว์นั้นๆนะครับ ว่าจะจำแนกตามประเภทอะไรนะครับ ถ้าเกิดเราแบ่งตามชนิดการออกลูกนะครับ ก็จะสัตว์ ถ้าสัตว์ออกลูกเป็นตัว ก็จะประกอบไปด้วย สอง ระยะนะครับ ก็จะมีตัวอ่อนกับตัวเต็มวัย ส่วนสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ก็จะประกอบไปด้วย สาม ระยะกับ สี่ ระยะนะครับ อ่ะ ต่อมาเรามาดูกิจกรรมของเราเลยครับ เขากำหนดระบุปัญหามาให้ว่า หากสัตว์ทุกชนิดได้รับปัจจัยในการดำรงชีวิตเหมือนกัน สัตว์ทุกชนิดจะมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกันหรือไม่นะครับ อันนี้คือระบุปัญหา จากนั้นให้นักเรียนตั้งสมมติฐานนะครับ ก็คือเป็นการคาดเดาคำตอบนะครับ ไว้ล่วงหน้าว่าเราจะคาดเดาคำตอบไว้อย่างไรนะครับ ซึ่งสมมติฐานในวันนี้ตั้งไว้ว่า สัตว์อาจมีวัฏจักรชีวิตเหมือนหรือแตกต่างกันได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับสมมติฐานของแต่ละคนนะครับ จากนั้นครับให้เราไปสำรวจครับ บันทึกการเจริญเติบโตของปลาหางนกยูงเป็นระยะเวลา สี่ สัปดาห์นะครับ ซึ่งเราจะบันทึกผลในทุกๆวันทั้งหมด สี่ สัปดาห์นะครับ อ่า ซึ่งการทดลองขึ้น ซึ่งการบันทึกผลขึ้นอยู่กับการทดลองของนักเรียนนะครับ ลักษณะของปลาหางนกยูงที่ดีนะครับ ลักษณะของลำตัวเลย ก่อนอื่นจะมีขนาดใหญ่ครับ ลำตัวหนาสมส่วนไม่คดงอนะครับ ส่วนลักษณะครีบของปลานะครับ เมื่อว่ายน้ำขณะว่ายน้ำนะครับ ครีบจะไม่พับนะครับ มีการผิวไหวนะครับ ส่วนลักษณะของสีและลวดลายนะครับ ก็จะชัดเจนนะครับ ก็คือถูกต้องตามสายพันธุ์ มีความคมชัดชัดเจนแต่ละสายพันธุ์นะครับ แล้วก็ความสมบูรณ์แบบของลำตัวนะครับ ทรงตัวปกติ อันนี้คือลักษณะดีของปลาหางนกยูงนะครับ ที่เราจะทำการสังเกตแล้วก็บันทึกผลเพื่อทำการทดลองนะครับ อ่า ต่อมาครับ เมื่อนักเรียนบันทึกผลการเจริญเติบโตไปครบ สี่ สัปดาห์แล้วนะครับ จากนั้นให้นักเรียนวาดภาพแผนภาพวัฏจักรชีวิตของปลาหางนกยูงครับ แน่นอนถ้าเกิดให้วาดของวัฏจักรชีวิตของปลาหางนกยูงนะครับ เราทราบอยู่แล้วว่าปลาหางนกยูงเนี่ยจะออกลูกเป็นตัว ดังนั้นสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวเหมือนที่คุณครูได้บอกว่า ถ้าสัตว์ออกลูกเป็นตัววัฏจักรชีวิตจะประกอบไปด้วย สอง ระยะนั่นเองก็มีระยะตัวอ่อนแล้วก็มีตัวเต็มวัยนะครับ เราจึงสร้างวัฏจักรชีวิตของสัตว์ได้ ตามลักษณะนี้นะครับ ก็คือประกอบด้วยสองระยะก็คือมีตัวอ่อนและ ตัวเต็มวัยนั่นเอง ต่อมาครับช่วงสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ให้ นักเรียนเลือก วัฏจักรชีวิตของสัตว์และ การดูแลวัฏจักรชีวิตของสัตว์ขึ้นอยู่กับความสนใจของนักเรียนแต่ละคนนะครับ ว่านักเรียนจะเลือก วัฏจักรชีวิตของสัตว์อะไร และมีวิธีและมีวิธีการดูแลรักษาวัฏจักรชีวิตของสัตว์นั้นอย่างไร สำหรับคุณครูนะครับ ตัวอย่างก็จะเลือกเป็น วัฏจักรชีวิตของผีเสื้อนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ระยะครับ ระยะแรกก็จะเป็นระยะที่ไข่ ระยะที่สอง ตัวอ่อน ระยะที่สาม ดักแด้ และระยะที่สี่ก็คือ ระยะตัวเต็มวัยครับ สำหรับวิธีการดูแลรักษาวัฏจักรผีเสื้อของคุณครูนะครับ ก็จะ ไม่ทำลายระยะใดระยะหนึ่งของวัฏจักรในผีของวัฏจักรผีเสื้อนี้นะครับ แล้วก็จะไม่ใช้ ยาฆ่าแมลงในพื้นที่ทำการเกษตรนะครับ เพื่อเป็นการรักษาวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อนี้ให้คงอยู่นะครับ ต่อไปครับ ให้นักเรียนสร้าง แบบจำลองวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่นักเรียนได้เลือกมาเมื่อกี้ของคุณครูก็จะเลือก เป็นวัฏจักรของผีเสื้อนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสี่ระยะก็จะมีระยะไข่ ตัวอ่อนดักแด้และก็ตัวเต็มวัยนะครับ ซึ่ง เมื่อนำมาสร้างแบบจำลองแล้วจะสามารถสร้างได้ในลักษณะ แบบนี้ครับ เริ่มที่ไข่ระยะที่หนึ่ง จากนั้นก็จะกลายเป็นตัวอ่อนหรือเป็นหนอนนะครับ แล้วก็ ดักแด้ระยะสุดท้ายก็คือจะกลายเป็นผีเสื้อที่เป็นตัวเต็มวัยพร้อมที่จะสืบพันธุ์ดำรงชีวิตต่อนะครับ นะ ต่อมาครับให้ ข้อที่สามให้นักเรียนเปรียบเทียบ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ สืบค้นกับวัฏจักรชีวิตของปลาหางนกยูงนะครับ เราก็จะมาสร้างวัฏจักรสองชนิดนี้เลยก็คือวัฏจักรชีวิตของปลาหางนกยูงกับวัฏจักรชีวิตของ ผีเสื้อนะครับ สร้างได้อะไรแบบนี้ ถ้าเกิดเป็นปลาหางนกยูงก็จะมีระยะทั้งหมดสองระยะในวัฏจักรนี้ ส่วนถ้าเกิดเป็น ผีเสื้อจะประกอบไปด้วยสี่ระยะในวัฏจักรนี้นะครับ จากนั้นก็ มาเปรียบเทียบในตารางนะครับ มีทั้งหมด สี่หัวข้อที่เราจะเปรียบเทียบกันดังนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง การออกลูกนะครับ ถ้าเกิดเป็นปลาหางนกยูงจะออกลูกเป็นตัว ส่วนผีเสื้อครับ จะออกลูกเป็นไข่ สอง วัฏจักรชีวิตครับ ถ้าเกิดเป็นปลาหางนกยูงจะมีอยู่ สองระยะ ส่วนผีเสื้อจะมีอยู่ สี่ระยะนะครับ จากนั้นตัวอ่อนและตัวเต็มวัยครับ ถ้าเกิดเป็นปลาหางนกยูงตัวอ่อนและตัวเต็มวัยจะมีลักษณะที่ คล้ายคลึงกัน ถ้าเกิดเป็นผีเสื้อตัวอ่อนและตัวเต็มวัยจะมีลักษณะที่ แตกต่างกัน โดยที่ตัวอ่อน มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับ ส่วนแหล่งที่อยู่ครับ ข้อที่สี่ที่เราจะเปรียบเทียบ ถ้าเกิดเป็นปลาหางนกยูงจะเจริญเติบโตในน้ำทุกระยะนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นผีเสื้อจะเจริญเติบโตบนบกทุกระยะนั่นเอง อันนี้คือข้อแตกต่างของสองวัฏจักรนี้นะครับ จากนั้นครับสรุปผลจากการดำเนินกิจกรรมนะครับ จะสรุปผลได้ว่า จากกิจกรรมพบว่าเมื่อไข่ของสัตว์เช่น ผีเสื้อกับยุง ได้รับการผสมพันธุ์จะเจริญไปเป็นตัวอ่อน และตัวอ่อนเจริญเติบโตในซึ่งในช่วงนี้ตัวอ่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างเห็นได้ชัดเจน ส่วนสัตว์เช่นประเภทปลาหางนกยูงช้างจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวอ่อน เมื่อสัตว์เหล่านั้นกลายเป็นตัวเต็มวัยจะสามารถสืบพันธุ์ได้นั่นเอง แล้วก็หมุนเวียนเป็นวัฏจักรของสัตว์ที่เหมือนหรือต่างกันนั่นเองครับ อันนี้ก็คือสรุปผลจากการทำกิจกรรมของเรา ต่อครับเป็นกิจกรรมหนูตอบได้ครับ ให้นักเรียนดูภาพสองภาพนี้ซึ่งเป็นภาพของม้ากับตั๊กแตน แล้วก็ตอบคำถามว่าสัตว์ทั้งสองชนิดนี้มีวัฏจักรชีวิตเหมือนกันหรือไม่อย่างไรนะครับแน่นอนครับสองชนิดนี้ม้ากับตั๊กแตนมีวัฏจักรชีวิตที่ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งม้าออกลูกเป็นตัวจะมีทั้งหมดสองระยะนะครับ ก็คือมีระยะตัวอ่อนกับระยะตัวเต็มวัย ส่วนตั๊กแตนนะครับก็จะออกลูกเป็นไข่มีอยู่สามระยะนะครับ ก็จะมีไข่ตัวอ่อนแล้วก็ตัวเต็มวัยนะครับสามระยะ ต่อไปครับข้อข้อข้อที่สองให้นักเรียนดูภาพแล้วก็บอกว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์สองชนิดนี้มีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ซึ่งภาพที่ให้มาก็จะเป็นภาพของกบกับผีเสื้อให้นักเรียนเปรียบเทียบกันว่าสัตว์สองชนิดนี้มีความเหมือนกันคืออะไร แล้วก็มีความแตกต่างกันคืออะไรนะครับ สิ่งที่เหมือนก่อนเลยอันดับแรกกบกับผีเสื้อครับ ความเหมือนก็คือทั้งกบและผีเสื้อครับจะออกลูกเป็นไข่เหมือนกัน ออกลูกเป็นไข่เหมือนกันนะครับ ส่วนความแตกต่างของสองชนิดนี้ก็คือกบจะประกอบไปด้วยสามระยะก็คือมีระยะไข่ตัวอ่อนแล้วก็ตัวเต็มวัยครับ ส่วนผีเสื้อจะประกอบไปด้วยสี่ระยะนั่นเองก็จะมีระยะไข่ตัวอ่อนแด้แล้วก็มีตัวเต็มวัย ซึ่งของสิ่งที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเจนก็คือถ้าเป็นผีเสื้อจะมีระยะแด้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็เลยกลายเพิ่มมาจากสามระยะเป็นสี่ระยะนั่นเอง ต่อมาครับข้อที่ข้อที่สาม ข้อที่สามให้นักเรียนติดภาพหรือวาดภาพเกี่ยวข้องกับวิธีการดูแลรักษาวัฏจักรชีวิตของสัตว์มาสองชนิด พร้อมอธิบายว่าวิธีการดูแลรักษาวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่เลือกมานั้นเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ คุณครูเลือกมาสองวิธีนะครับหนึ่งก็คือ ห้ามจับปลาในฤดูที่ปลาวางไข่ อันนี้ก็เป็นการที่ดูแลรักษาวัฏจักรไว้ให้คงอยู่นะครับในระหว่างที่สัตว์ที่ปลาเนี่ยกำลังจะวางไข่เราห้าม จับ ห้ามจับปลาก็คือมีการติดป้ายห้ามจับปลาเลยในฤดูวางไข่เพื่อเป็นการป้องกันให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์ ให้ดำเนินต่อไปจนครบสมบูรณ์นะครับจะไม่ขาดช่วงไป สอง เลือกวิธีก็คือการที่ไม่ตัดไม้ทำลายป่าซึ่งเป็นที่อยู่ของสัตว์นั่นเอง อันนี้ก็คือสองวิธีที่เลือกมานะครับ จากนั้นครับข้อข้อที่สี่ ข้อที่สี่ถามว่าหากนักเรียนต้องการศึกษาวัฏจักรชีวิตของสัตว์ชนิดหนึ่ง นักเรียนจะเลือกศึกษาอะไรระหว่างปลาหางนกยูงกับผีเสื้อแล้วก็ให้ เหตุผลมาด้วยนะครับว่า นักเรียนเลือกเพราะอะไร หรือบางคนอาจจะบอกว่าผมเลือกศึกษาปลาหางนกยูงครับ เพราะเป็นสัตว์ที่หาได้ง่ายในวัฏจักรแล้วก็มีวัฏจักรชีวิตที่ไม่ซับซ้อนเพราะประกอบไปด้วยสองระยะก็คือมีระยะไข่กับระยะตัวเต็มวัย ขอโทษทีมีระยะตัวอ่อนกับระยะตัวเต็มวัยครับ แล้วก็ใช้ระยะเวลาศึกษาไม่นาน หรือบางคนจะบอกว่าเลือกศึกษาผีเสื้อครับ เพราะผีเสื้อสามารถพบได้ง่ายตามธรรมชาติ มีวัฏจักรชีวิตอยู่สี่ระยะก็คือมีไข่มีตัวอ่อน ดักแด้แล้วก็ตัวเต็มวัยใช้ระยะเวลาศึกษา พัฒนาการของผีเสื้อไม่นานมากนั่นเองอันนี้ขึ้นอยู่กับข้อมูลที่นักเรียนจะหามาสนับสนุน เหตุผลที่นักเรียนเลือกสัตว์แต่ละชนิดนะครับ ต่อมาครับกิจกรรมฝึกฝึกทักษะครับให้นักเรียนดูภาพเรามีภาพมาให้ดูทั้งหมดหกภาพนะครับ แล้วก็ตอบคำถามข้อที่หนึ่งถามว่าจากภาพทั้งหกภาพเนี้ย นักเรียนคิดว่า มีวัฏจักรชีวิตของสัตว์อยู่กี่ชนิดแล้วมีอะไรบ้างที่สัมพันธ์กันนะครับ คำตอบก็คือมีอยู่ สองชนิดนะครับก็คือมีวัฏจักรชีวิตของกวางและ เต่านะครับ ข้อที่สองครับให้นักเรียนนำหมายเลขที่ ในหกภาพนี้เอามาเติมนะครับว่า วัฏจักรไหน มีหมายเลขอะไรบ้างนะครับเรามาดูวัฏจักรแรกเลยก็คือวัฏจักรชีวิตของเต่านะครับ วัฏจักรชีวิตของเต่าก็จะประกอบไปด้วยหมายเลขหนึ่ง หมายเลข สี่แล้วก็หมายเลขหกครับก็คือประกอบไปด้วยไข่ตัวอ่อนแล้วก็ตัวเต็มวัยนะครับ ต่อมาวัฏจักรชีวิตของกวางนะครับก็จะประกอบไปด้วยหมายเลข ห้ากับหมายเลขสามนะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวอ่อนและก็ ตัวเต็มวัยนะครับเพราะว่าเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวจะประกอบด้วยสองระยะมีตัวอ่อนกับตัวเต็มวัยนั่นเอง จากนั้นครับข้อที่สามเขาถามว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์มีความเหมือนกันหรือไม่เพราะเหตุใดนะครับตอบได้เลยครับว่า ไม่เหมือนกันนะครับทั้งสองชนิดนี้เต่ากับ กวางเพราะเต่าออกลูกเป็นไข่จะมีทั้งหมดสามระยะส่วนกวางจะออกลูกเป็นตัวจะมีทั้งหมดสองระยะซึ่งสองสัตว์สองชนิดนี้จะมีวัฏจักรชีวิตที่ไม่เหมือนกัน ต่อไปครับ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ครับข้อที่หนึ่งเขาถามเราว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์คืออะไร อ่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์ก็คือเป็น ลักษณะการ เปลี่ยนรูปร่างของสัตว์ตั้งแต่ในระยะแรกเกิด มีการเจริญเติบโตและพัฒนาไปเป็นระยะตัวเต็มวัยและสามารถ สืบพันธุ์ได้โดยจะวนซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองจึงกลายเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับก็คือไม่มีที่สิ้นสุดก็คือจะ วนไปเรื่อยๆตั้งแต่ระยะเกิดจนไปถึงระยะที่เป็นตัวเต็มวัยจนสามารถสืบพันธุ์ได้นั่นเอง ต่อมาครับข้อข้อที่สอง เขาถามว่าให้นักเรียนยกตัวอย่างชนิดของสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลง รูปร่างของวัฏจักรของสัตว์ เหมือน กับวัฏจักรชีวิตของตั๊กแตนมาสองชนิดพร้อม เขียนวัฏจักรชีวิตของสัตว์ชนิดนั้นลงในกรอบ ให้เหมือนกับตั๊กแตนก่อนอื่นเราต้องมาดูก่อนว่าตั๊กแตนของเราออกลูกเป็นอะไรครับ ตั๊กแตนจะออกลูกเป็นไข่ มีกี่ระยะ มีสามระยะก็คือมีระยะไข่ตัวอ่อนแล้วก็มี ตัวเต็มวัยนั่นเองอะไรบ้างที่มีวัฏจักรชีวิตเหมือนกับ ตั๊กแตนสิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่คุณครูเลือกมาก็คือ ไก่ครับ ไก่ก็จะประกอบไปด้วยสามระยะเหมือนกันกับตั๊กแตนก็จะมีระยะไข่ ตัวอ่อนแล้วก็ตัวเต็มวัย หรือ เลือกปลาปลาก็ประกอบไปด้วยระยะไข่ ระยะตัวอ่อนแล้วก็ระยะตัวเต็มวัย ต่อมาครับ กบ กบก็เหมือนกับตั๊กแตนเลยก็มีสามระยะเหมือนกันก็จะมีไข่ ตัวอ่อนแล้วก็ตัวเต็มวัยนก ก็เหมือนกันกับตั๊กแตนก็จะมีระยะไข่ตัวอ่อนแล้วก็ ตัวเต็มวัยนั่นเองนักเรียนสามารถเลือกมาตอบได้ครับซึ่งเขาให้ตอบมา สองชนิดคุณครูยกตัวอย่างให้สี่ชนิดมาเลย ต่อมาครับข้อที่สาม ข้อที่สามให้นักเรียนวาดภาพวัฏจักรชีวิตของกบลงในกรอบพร้อมบอก สถานะแต่ละระยะของกบนะครับอันนี้ก็ ตอบตามภาพนี้ได้เลยครับเพราะว่ากบของเรา ออกลูกเป็นไข่มีสามระยะก็คือมีระยะไข่ตัวอ่อนแล้วก็มี ตัวเต็มวัยนั่นเอง ต่อมาครับข้อที่สี่ครับต่อมาข้อที่สี่นะครับก็คือให้ นักเรียนตอบคำถามว่าการเจริญเติบโตของกบในระยะตัวเต็มวัยช่วยให้กบสามารถมีชีวิตรอด ในสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรนะครับแน่นอนครับในช่วงที่ ตัวเต็มวัยของสัตว์สัตว์ก็จะสามารถ หาอาหารเองได้แล้วก็สามารถป้องกันตัวเองจาก ภัยจากคู่ต่อสู้ได้นะครับ อันนี้ก็คือทำให้มีชีวิตอยู่รอดได้ในระยะช่วงตัวเต็มวัยนะครับ ต่อมาข้อที่ห้า ให้นักเรียนเปรียบเทียบวัฏจักรชีวิตของสัตว์เลื้อยคลานว่าเหมือนกันหรือแตกต่างกัน จากวัฏจักรชีวิตของกบอย่างไรลงในตารางนะครับ แน่นอนครับให้เปรียบเทียบของกบกับสัตว์เลื้อยคลาน อันดับแรกครับการออกลูกนะครับของกบก็จะออกลูกเป็นไข่ ของสัตว์เลื้อยคลานก็จะออกลูกเป็นไข่เหมือนกัน สองครับวัฏจักรชีวิตถ้าเป็นของกบก็จะมีอยู่สามระยะมีระยะไข่ตัวอ่อนแล้วก็ตัวเต็มวัย สัตว์เลื้อยคลานก็จะมีอยู่สามระยะเหมือนกันครับก็จะมีระยะไข่ตัวอ่อนแล้วก็ตัวเต็มวัยเช่นกัน ต่อมาครับเปรียบเทียบตัวอ่อนกับตัวเต็มวัยนะครับตัวอ่อนมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ส่วนของสัตว์เลื้อยคลานตัวอ่อนจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับอันนี้สิ่งที่แตกต่างกันของกบกับสัตว์เลื้อยคลานต่อมาเปรียบเทียบในเรื่องของแหล่งที่อยู่นะครับถ้าเกิดเป็นกบในระยะไข่กับระยะตัวอ่อนของกบจะอาศัยอยู่ในน้ำส่วนตัวเต็มวัยของกบจะอาศัยอยู่บนบกนะครับส่วนสัตว์เลื้อยคลานวางไข่บนบกเจริญเติบโตได้ทั้งบนบกและในน้ำนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างกันของกบกับสัตว์เลื้อยคลานนะครับต่อมาครับให้นักเรียนสร้างวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ตัวเองชื่นชอบมาหนึ่งชนิดพร้อมอธิบายแต่ละระยะนะครับอ่ะอันนี้ก็คือคุณครูเลือกเป็นวัฏจักรชีวิตของแมวนะครับแมวก็จะประกอบไปด้วยสองระยะเพราะว่าออกลูกเป็นตัวนะครับก็จะมีระยะตัวอ่อนกับระยะที่เป็นตัวเต็มวัยนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเราสามารถสร้างวัฏจักรชีวิตลงมาได้เลยนะครับต่อมาครับในหัวข้อข้อที่สองที่เราต้องตอบก็คืออาหารของสัตว์ชนิดนี้กินอะไรบ้างนะครับซึ่งคุณครูเลือกแมวมาอาหารของแมวนะครับก็จะเป็นประเภทพวกเนื้อปลาหรือเป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูปสำหรับแมวนะครับมีเยอะแยะหรืออาหารเปียกก็มีนะครับสำหรับแมวต่อมาข้อที่สามครับวิธีการเลี้ยงดูและวิธีการดูแลรักษาของสัตว์ชนิดนี้นะครับก็จะให้อาหารให้เหมาะสมกับช่วงวัยฝึกให้กินเป็นเวลาฝึกขับถ่ายแปรงขนบ่อยๆเพื่อไม่ให้ขนร่วงและก็รับวัคซีนให้ครบนะครับอันนี้คือวิธีการเลี้ยงดูของสัตว์ตัวอย่างที่เราเลือกมานะครับที่เราชื่นชอบนั่นเองต่อมาครับข้อที่สี่ในชีวิตประจำวันของนักเรียนมีการเลี้ยงสัตว์ที่มีประโยชน์หรือไม่อย่างไรนะครับก็คืออ่าในชีวิตประจำวันเราเนี่ยนักเรียนมีการเลี้ยงสัตว์มีประโยชน์หรือไม่อย่างไรให้นักเรียนตอบมานะครับอ่าเราก็บอกว่า มีการเลี้ยงมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันก็คือฝึกให้รู้จักความรับผิดชอบนะครับก็คือเช่นการให้อาหารเราให้ตรงเวลาไหมการอาบน้ำสัตว์เลี้ยงเราเรามีความรับผิดชอบไหมอาบน้ำไหมอย่างเงี้ยหรือพาไปเดินเล่นอย่างงี้ไหมครับก็คือหรือนอกจากนี้ยังสามารถฝึกให้เราเป็นคนอ่อนโยนรู้จักการเสียสละการเห็นอกเห็นใจความมีเมตตาต่อสัตว์ด้วยนะครับอันนี้ก็คือประโยชน์ของ และที่เราได้จากการเลี้ยงสัตว์ในชนิดนั้นๆนะครับที่เราตอบมา ต่อไปครับกิจกรรมความคิดขั้นสูงนะครับให้พิจารณาจากแผนภาพนี้นะครับก็คือมีคุณแม่พาหนูน้อยไปหาหมอนะครับอ่าหนูน้อยบอกว่าปวดหัวจังครับคุณหมอก็เลยบอกว่าจากอาการเบื้องต้นน้องออฟเป็นไข้เลือดออกนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงแพร่ระบาดแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกอยู่คุณแม่กลับบ้านไปจะต้องกำจัดแหล่งที่อยู่ของยุงลายนะครับคุณแม่ก็เลยบอกว่าได้ค่ะคุณหมออ่าซึ่งไข้เลือดออกนี้ก็คือสาเหตุหลักๆของเราก็คือมาจากยุงลายนะครับอันนี้ก็คือสาเหตุที่ทำให้เกิดไข้เลือดออกนะครับจากนั้นจากกิจกรรมนี้เขาก็เลยมีคำถามมาถามนักเรียนอยู่สองคำถามนะครับคำถามที่หนึ่งถามว่าหากแม่ของน้องออฟจะกำจัดยุงลายในบ้านด้วยการฉีดสเปรย์พ่นยุงจะสามารถกำจัดยุงที่เป็นพาหะนำโรคของไข้เลือดออกให้หมดไปได้หรือไม่เพราะเหตุใดอ่านึกภาพนะครับถ้าเกิดเราจะฆ่ายุงโดยการฉีดสเปรย์พ่นเข้าไปในยุงเราจะกำจัดยุงหมดไหมครับอ่าแน่นอนครับกำจัดไม่หมดครับเพราะว่าการฉีดสเปรย์เนี้ยเป็นการกำจัดยุงในช่วงที่อ่ายุงเป็นตัวเต็มวัยนะครับยังคงเหลือแหล่งเพาะพันธุ์ที่เรายังไม่ได้กำจัดนะครับเช่นอาจจะอยู่ในอ่างน้ำที่บริเวณที่มีน้ำขังที่มีระยะตัวอ่อนของยุงอยู่นั่นเองที่เรายังไม่ได้กำจัดซึ่งเราการฉีดสเปรย์พ่นยุงก็คือเป็นการกำจัดที่ปลายทางแล้วก็คือเป็นระยะที่ยุงเป็นตัวเต็มวัยแล้วต่อให้เราฆ่าไปก็ยังเหลือยุงที่จะเจริญเติบโตต่ออีกนะครับอยู่ในอีกระยะหนึ่งที่อยู่ในน้ำต่อมาข้อที่สองครับหากวัฏจักรชีวิตของยุงลายช่วงใดช่วงหนึ่งถูกกำจัดจะส่งผลกระทบกับยุงลายอย่างไรและนักเรียนควรกำจัดวัฏจักรของยุงลายในบ้านหรือไม่อย่างไรแน่นอนครับทำให้วัฏจักรชีวิตของยุงลายมีการหยุดชะงักไปไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ควรกำจัดในวัฏจักรใดครับก็คือควรกำจัดในวัฏจักรที่ยุงลายในบ้านโดยเฉพาะการกำจัดระยะไข่ซึ่งยุงยายซึ่งยุงลายจะไข่ตาม แหล่งบริเวณที่เป็นน้ำขัง ซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ดังนั้นเราก็ ไปจัดการบริเวณที่มีแหล่งน้ำขังในบ้านนะครับ เพื่อเป็นการทำลายระยะไข่แล้วก็ระยะตัวอ่อนของยุงลายนะครับ เพื่อไม่ให้ มาทำร้าย เราซึ่งเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออกได้นะครับ จากนั้นนะครับในบทนี้เราก็ พูดถึงไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็ให้นักเรียนไปทำแบบ ทดสอบหลังเรียนนะครับ แล้วก็เราจะมาเฉลยกันในห้องเรียนนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ให้นักเรียนไปทำแบบทดสอบให้ได้คะแนนเยอะๆกันทุกคนเลยนะครับ หรือนักเรียนจะ ลองทดสอบตามลิงก์ที่อยู่ข้างล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับ เป็นแบบทดสอบที่คุณครูได้ รวบรวมมาไว้ให้เรียบร้อยแล้วเป็นการฝึก ทำแบบทดสอบก่อนที่จะไปเจอในข้อสอบ กลางภาคปลายภาคนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีกับการสอบครับ สวัสดีครับ